เราต้องมี small win นะครับ small win คืออะไรครับ small win ก็คือ นะครับ small win ก็คือการที่เราเลือกนะครับทำสิ่งเล็กๆน้อยๆแต่ให้มันสม่ำเสมอได้นะครับจะสร้างความสำเร็จที่ทรงพลังได้นะครับโดยเฉพาะถ้าในแง่ของการพัฒนาตัวเองนะครับการที่เราเลือกทำนะครับสิ่งเล็กๆน้อยๆเนี่ยเราจะบรรลุได้ง่ายกว่าในแต่ละวันนะครับแล้วทุกครั้งที่เรามี small win เราทำสำเร็จเนี่ยนะครับ โดยทางจิตวิทยาแล้วเนี่ยเราจะรู้สึกดีกับตัวเองภาคภูมิใจกับตัวเองแล้วจะมีความฮึกเหิมในการที่จะทำสิ่งนั้นต่อๆไปแต่ในทางกลับกันนะครับถ้าเราเลือกที่จะทำโอ้จะทำสิ่งใหญ่โตไปเลยไม่เอาระดับชั้นต้องสำเร็จยิ่งใหญ่นู่นนี่นั่นแต่เราไม่ซอยงานออกมาให้มันมี small win ในแต่ละวันสิ่งหนึ่งที่เราค้นพบนะครับก็คือมันจะหนักเกินไปมันจะใหญ่เกินไปจนกระทั่งเราทำไม่สำเร็จอะไรเลยสักอย่างนะครับ นะครับซึ่งในตรงนี้นะครับภาวะไหลลื่นภาวะลื่นไหลหรือที่ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า flow นะครับเป็นสิ่งสำคัญนะครับการจะมี small win ได้นะครับหรือการจะ execute สิ่งที่ดีได้นะครับก็คือเราต้องทำให้มันเป็นกิจวัตรประจำวันนะครับเราต้องทำให้มันเป็นกิจวัตรประจำวันนะครับพอเราทำเป็นกิจวัตรประจำวันได้เนี่ยนะครับสักพักหนึ่งเนี่ยมันจะกลายเป็นนิสัย